หนังสือเรื่องหนักเป็นเบาเมื่อเราไม่แบก โดย ว.วชิรเมธี สำนักพิมพ์ สัปปายะ ฉะนั้นความทุกข์เกิดขึ้นมาแล้ว อย่าไปรีบชิงดับชีวิตหนีมัน เพราะความทุกข์มันมาแล้วเดี๋ยวมันก็ไป อย่าไปรีบชิงฆ่าตัวตาย มีผู้หญิงคนหนึ่งเมื่อหลายปีมาแล้ว จู่ๆสามีเสียชีวิต ทิ้งหนี้ก้อนโตไว้ให้ตั้งหลายร้อยกว่าล้านทุกแทบล้มประดาตาย ในงานศพของสามี เจ้าหนี้มาทวงหนี้กันคึกคักเต็มไปหมด เจ้าหนี้ตามเข้าไปถึงในบ้าน รองเท้าก็ไม่ถอด เธอบอกว่าตกใจมาก เพราะว่าตอนไปกู้ได้รับเกียรติสูงมาก เชิญเข้าไปล็อบบี้ เชิญเข้าไปห้องโน้น เชิญเข้าไปห้องนี้ ห้องที่ VIP ที่สุด ให้กู้เงิน แต่พอสามีตาย แต่ละธนาคารก็มีคนมาร่วมงานศพพวงหรีดก็ไม่ติดมือมา แต่ตั้งใจมาทวงหนี้ เดินเข้าไปในบ้าน บางคนไม่ถอดรองเท้า คุกคามกันถึงที่สุด เธอเล่าว่า ทุกแทบล้มประดาตาย เกือบตายพร้อมสามี วันหนึ่ง โชคก็มาพร้อมเคราะห์ เพื่อแนะนำให้ไปปฏิบัติธรรม เธอก็ไปนั่งปฏิบัติธรรม นั่งร้องไห้น้ำหูน้ำตาไหล ทุกอกทุกใจว่าทำไมก่อนหน้าจะตายสามีไม่แจ้งล่วงหน้าสัก3 วัน เตรียมอะไรไม่ทันเลย ขณะที่นั่งทุกข์แทบล้มประดาตายนั้นเอง จู่ๆปรากฏการณ์ทางจิตก็เกิดขึ้น เธอได้สังเกตเห็นว่า จิตนั้นแยกออกมาจากกายของเธอ จิตอยู่กองหนึ่งใจอยู่กองหนึ่ง ใจมองเข้ามาที่กายที่กำลังร้องไห้ แล้วใจนั้นก็รู้ขึ้นมาว่า อ๋อ ที่กำลังร้องไห้นั้นคือกายที่แยกออกมาสังเกตดูนี่คือจิต เกิดปัญญาขึ้นมาว่า อ๋อ กายอยู่ส่วนกาย ใจอยู่ส่วนใจ เธอแยกออกมาแล้ว นี่ส่วนนี่ ชีวิตส่วนชีวิต เกิดปัญญาสว่างโพลง น้ำตาหยุดไหลทันที กลับจากปฏิบัติธรรมคราวนั้น เธอตั้งหลักได้ ก้มหน้าก้มตาทำงานใช้หนี้1 ปี ใช้หนี้หมดชีวิตกลับมารุ่งโรจน์อีกครั้ง ได้ไปเล่าชีวิตตัวเองผ่านรายการเจาะใจ แล้วก็มีคนอยากรู้จักมากมาย จนต้องเขียนประสบการณ์ในการหนีทุกข์คราวนี้ ออกมาเป็นตัวหนังสือชื่อ เข็มทิศชีวิต ทุกวันนี้ เธอมีชีวิตที่มีความร่มเย็นเป็นสุข เดินสายบรรยายธรรมไม่แพ้พระ ชีวิตพลิกไปอีกทางหนึ่ง จากนักธุรกิจ เธอบอกไม่เป็นแล้ว จบแล้วจะไม่กลับไปใช้ชีวิตเช่นนั้นอีก พอใช้หนี้เสร็จก็เกษียณตัวเองทันที ทุกวันนี้มาเป็นนักปฏิบัติธรรม เพราะเดินสายบรรยายธรรม เห็นไหมว่าถ้าไม่ถูกแทบล้มประดาตายอย่างนั้น จะมีโอกาสได้พบธรรมะไหม ฉะนั้นถ้าทุกข์มันเกิดขึ้นมา ขอให้ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งทำร้ายตัวเอง แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม